สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ EP ที่ 317 ครับ พระเก่าๆที่สวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ มาใหม่หลายรายการนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าๆที่สวยยอดนิยมนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบรายการไหนนะครับไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code เข้าไลน์นะครับ พระเก่าๆที่สวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ รายการแรกเป็นพระสมเด็จนะครับ คุณตาเจ้าของเดิมนะครับ เก็บใส่ตลับอย่างดีนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ โบราณนะครับ สภาพเก่าๆสวยๆเดิมๆครับ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับ องค์ที่1ครับ พร้อมตลับนะครับ พร้อมใช้นะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ เนื้อสวยงามมากครับ องค์นี้มีรอยลงรักเก่านะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จสองหน้าครับ เป็นพระตระกูลวัดระฆังโบราณนะครับ ด้านนี้ก็คือด้านหลังนะครับ เป็นพระสมเด็จสองหน้ายอดนิยมนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆครับ เนื้อเก่าสุดๆนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับสองหน้าครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ องค์ที่1นะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่2ครับ พระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยมครับ องค์ที่2ครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เนื้อเก่ามากๆ องค์ที่2มาใหม่1ชุดนะครับ ของเข้านะครับ งานด่วนนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ องค์ที่2พระได้ฟอร์มล่ำหนาสวยนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ พระสมเด็จ บ้านๆเก่าๆ องค์ที่2ครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับชื่นชอบและสนใจนะครับ ต่อไปก็มาชมเหรียญหล่อนะครับ เนื้อสำริดครับ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นานๆมาทีนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ ชินราชใบเสมาครับ ฐานสูง เก่าสวยและสมบูรณ์นะครับ กูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัด พิษณุโลกครับ ชินราชหล่อโบราณเก่า สมบูรณ์สุดๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ชินราชหล่อโบราณเนื้อสำริดครับ พระมีรอยลงรักเก่านะครับ สุดยอดประสบการณ์สูง ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่3นะครับของรายการครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ ให้ชมความเก่ากันชัดนะครับ สวยงามมากครับ พระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยม องค์ที่3ครับ พร้อมกับคราบเก่าเดิมๆนะครับ เนื้อสวยๆแห้งๆครับ พระสมเด็จ ยอดนิยมนะครับ องค์ที่3มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ ตรงตามตำราครับ และเป็นพิมพ์พิเศษครับ พระสมเด็จเนื้อแห้งเก่า พิมพ์สองหน้าครับ สภาพสวยงดงามนะครับลำดับที่3ต่อไปก็เป็นองค์ที่4นะครับของรายการนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จ องค์ที่4ครับ เนื้อแห้งเก่าเดิมๆนะครับ มีมวลสารเก่า พระสมเด็จบ้านๆสวยๆครับ องค์ที่4หลังกาบหมากนะครับ หรือหลังกระดานนะครับ การกดพิมพ์โบราณครับ พระสมเด็จ บ้านๆครับองค์ที่4อีกหนึ่งรายการยอดนิยมนะครับ นานๆมาทีนะครับ พระสมเด็จทรงไกเซอร์ครับ เป็นพระยุคโบราณนะครับ มีรอยลงรักปิดทองเก่า สภาพผ่านการใช้มาครับ เป็นพระเก่ายอดนิยมนะครับ พระสมเด็จทรงไกเซอร์ ลักและทองนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ พิมพ์นี้จะมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นพิมพ์เล็กขนาดมาตรฐานทั่วไปครับ พระสมเด็จทรงไกเซอร์ครับ ลงรักปิดทองโบราณครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จ องค์ที่5นะครับ ของรายการนะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยครับ เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ ยอดนิยมนะครับ พระสมเด็จเก่าๆสวยๆบ้านๆครับ สมเด็จวัดเกศไชโยจังหวัดอ่างทองครับ คาบเก่าสวยงามนะครับ เป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับ7ชั้นครับ พระสมเด็จวัดเกศ7ชั้น เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆครับ ของเข้าใหม่นะครับ1ชุดนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่บอกไว้ครับ สมเด็จยอดนิยมครับ วัดเกศ7ชั้น องค์ที่ 5 ของรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่ 6 พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆครับลำดับที่ 6 พระสมเด็จ เนื้อที่สวยเก่าๆนะครับ งดงามมากนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ 6 ครับ รายการพระสมเด็จเก่า เนื้อสวยนะครับ พระบ้านๆยอดนิยมนะครับ เก่ามากๆนะครับ องค์ที่ 6 อีกหนึ่งองค์ก็เป็นพระซุ้มกอนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อเก่าสวยและงดงามนะครับ สุดยอดพระกุยอดนิยมของประเทศไทยนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อละเอียดมากๆครับ เห็นแร่ดอกมะขามนะครับ กระจายอยู่ทั่วครับ พระซุ้มกอครับ มีแล้วไม่จนนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร ต่อไปก็เป็นพระเนื้อดินผสมผงนะครับ เก่าและโบราณนะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอก เจ้าตำรับนะครับ สายเหนียวนะครับ มีทั้งเหรียญทั้งรูปหล่อครับ แล้วก็พระเนื้อผง สวยงามมากนะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอก สวยสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญเจ้าคุณนวเทพศิรินทร์พิมพ์สี่เหลี่ยมครับ มาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เหรียญยอดนิยมมากครับ รุ่นนี้จะมีหลายเนื้อครับ เจ้าคุณนวเทพศิรินทร์ปี 13 เนื้ออัลปาก้าครับ สวยงามนะครับ โชคลาภเมตตามหานิยมครับ เจ้าคุณนวเทพศิรินทร์เหรียญสี่เหลี่ยมครับ เนื้ออัลปาก้ากระไหล่เงินเก่า พระบ้านยอดนิยมนะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับพระเก่าๆที่สวยยอดนิยมบ้านๆ EP ที่ 317 แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม